ตอนนี้แฟนก็กำลังทำสวนผักใหม่นะคะ กลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งเลยค่ะ <laughs> เมื่อคืนฝนตกค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ ฝนไม่ตกมาหลายเดือนมากเลยนะคะ ตกมาอย่างนี้ก็ค่อยยังชั่วหน่อยค่ะ อย่างน้อยก็ช่วยให้หญ้าขึ้นนะคะ จิงโจ้กับวอลบีจะได้มีหญ้ากินนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นสภาพหลังจากที่ฝนตกมาได้วันสองวันนะคะ ดินก็นิ่มลงค่ะ ตรงจุดนี้แฟนก็เลยใช้รถไถนะคะ มาพรวนดินค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มมีฝนลงมาแล้วก็แกก็เลยเตรียมดินนะคะ ไว้รอฝนตกอีกรอบก็จะเอาเม็ดหญ้ามาหว่านอีกเดี๋ยวพามาดูสระน้ำนะคะ หลังจากที่ฝนตกมาได้สองวันดูซิว่าจะได้ปริมาณเยอะแค่ไหน ก็เพิ่มขึ้นมาอยู่นะคะ แต่ก็ไม่เยอะ ก็ยังดีกว่าฝนไม่ตกเลยอะค่ะ ค่ะช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ประมาณห้าองศานะคะ เมื่อคืนอุณหภูมิลดลงศูนย์องศาค่ะ กลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งเลยค่ะ <laughs>
สวัสดีครับ I'm building a deck so we can look out here. They're happy.
เออ happy magpie เหรอค่ะ เดี๋ยวพามาดูระเบียงใหม่นะคะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังทำประตูอยู่ค่ะ สาเหตุที่ต้องทำประตูเพราะว่าจิงโจ้กับตัววอลบีนะคะ เขาจะมาแอบกินหนามดอกไม้ในกระถางของแฟนนะคะ
Sawadee cup. Nearly finished my veranda. Just the gates to do and it's all done.
แฟนก็บอกว่าใกล้เสร็จแล้วค่ะ ค่ะนี่คือสภาพหญ้าค่ะ หลังจากที่ฝนเริ่มตกลงมาแล้วนะคะ เริ่มเห็นความเขียวแล้วค่ะ เดี๋ยวพาไปดูตรงจุดที่แฟนเข้าไถไว้นะคะ เห็นไหมคะ เริ่มเห็นสีเขียวขึ้นมาแล้วค่ะ ค่ะตรงจุดนี้หญ้าก็ยังขึ้นไม่ดีเท่าไหร่นะคะ แค่เดี๋ยวไปดูน้ำในสระนะคะ ว่าเพิ่มขึ้นมามากน้อยแค่ไหนค่ะ ก็เพิ่มขึ้นมาเยอะมากเลยค่ะ แต่ก็ยังไม่เต็มค่ะ ตรงนี้แฟนก็ทำทางน้ำไว้ค่ะ เวลาฝนตกลงมาแรงๆนะคะ น้ำก็จะไหลลงไปในสระนะคะ มองดูน้ำในสระค่ะ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ ฝนตกทุกวันค่ะช่วงเนี้ย เฮ้บอลบีกับลูกน้อยค่ะ ค่ะระเบียงใหม่ของแฟนก็เสร็จแล้วนะคะ ดอกไม้บางส่วนก็ย้ายมาตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ปิ้งย่างนะคะ ตอนนี้แฟนก็กำลังทำสวนผักใหม่นะคะ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ แดดออกอุ่นกำลังสบายเลยค่ะ เดีย ฝูงใหญ่เลย You see the deer? เห็นกวางอยู่บนเนินเขานั่นฝูงใหญ่ด้วยค่ะ อู้วิ่งแล้ววิ่ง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  อ๋อ ไม่ทันวิ่งไปแล้ว ถ่ายกวางไม่ทันค่ะ มาดูคนทำสวนผักค่ะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วค่ะ ที่ว่างตรงนี้ก็จะเอาดินใส่นะคะ แล้วก็เป็นที่ปลูกผักค่ะ เหมือนเป็นแปลงผักค่ะ แต่ใช้สังกะสีนะคะ ผักปลูกไว้เยอะเหมือนกันค่ะ แต่ว่าขึ้นมาหลอมแหลมค่ะ ขึ้นมาไม่เยอะ สะระแหน่งามมากเลยค่ะ มาให้กำลังใจ
Sawadee cup. This is mushroom compost, first layer mushroom compost.
นี่เป็นรถที่สองนะคะ ค่ะ โครงหลังคาก็ทำเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ใส่หลังคานะคะ จะเอาเน็ตใส่แทนค่ะ ป้องกันนกเข้าไปในสวนผักนะคะ ค่ะ สวนของแฟนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูกันค่ะ
สวัสดีครับ Uh, the vegetable garden is all finished. I just did the door and it's just got a little patch like that, and I'm ready to start planting. So thank you for watching. We'll see you on the next project.